ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านครับผม มาเจอกัน อีกคลิปหนึ่งครับ ทางสมหาสารสวิตครับวันนี้ก็เอา ปั๊ม ปั๊มไฮดรอลิกแพ ไฮดรอลิกแล้วก็ มอเตอร์สวิงมาติดตั้งกับตัวรถครับ ตอนนี้ก็ ติดตั้งเรียบร้อยครับรอสายอีกสองเส้นนะ เสร็จไปแล้วติดตั้งไปแล้วครับ ก็จะประมาณนี้นะ พวกสายพวกอะไรนี่ ผมจะเดิน เรียงให้มันสวยๆครับ นะ นี่ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อสาย ตัวนี้อีกหนึ่งเส้นครับก็ตัวล่างอีก หนึ่งเส้นไปตัวนี้ไปที่ชุดป๊อปตัวนี้ไปที่ ฝั่งตัวนี้ครับ สายมันเก่าแล้วตัวนี้ก็อาจจะเก่าบางส่วนแต่ยัง ยังไม่แตกครับ เดี๋ยวใส่แคมรัดตรงนี้อีกตรงนี้อีกก็จบครับเป็นที่เรียบร้อย ตัวนี้ก็จะเดินเป็น แนวสวยๆสักหน่อย ขึ้นไปดูข้างบนครับ นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เนี่ย ที่ผมบอกว่า ถ้าทำไปแล้วถ้าพ่นสีอ่ะมันจะดูใหม่เลยแต่อันนี้ไม่ได้พ่นสี พอไม่ได้พ่นสีเสร็จปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะเป็นสนิมครับ เนี่ย สายก็จะเยอะกว่าชาวบ้านเขานะ นี่มอเตอร์สวิงครับมอเตอร์สวิง พอเสร็จแล้วก็เหลือเติมน้ำมันไฮดรอลิกแล้วก็ เขากำลัง ใส่กระบอกอยู่ฝั่งโน้น กำลังใส่กระบอกอยู่แล้วรอสายอีกสี่ห้าเส้นครับ ลูกค้ากำลังไปอัดอยู่ ส่วนเครื่องก็ฝาครอบวาล์วก็เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยครับซีลคอหลัง รอสตาร์ทครับรอสตาร์ท รถคันใหญ่ๆอย่างนี้ก็มันก็จะง่ายหน่อยครับ เพราะมัน มันทำสบายไม่แคบ เวลาถอดเวลาอะไรนี่คลายๆแค่หลวมๆแล้วก็ เอาปืนยิงได้เลย ปืนไฟฟ้าลิงยิงออกปึ๊ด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 จบเลย ทีเดียว แป๊บเดียว เนี่ย ตั้งเรียบร้อย แต่ถ้า ทางที่ดีน่ะ พอเราใส่เสร็จแบบนี้แล้วน่ะ ถ้ามีร้านไอ เครื่องอัดฉีดนี่ เนี่ยอัดฉีดพวกพื้นพวกอะไรเนี่ย มันจะดูแล้วสะอาดตาเวลาไปทำงานเนี่ย มันจะไม่มีเยิ้มไม่มีอะไร มันก็จะ แต่เวลาเยิ้มเวลาอะไรเราจะมองเห็นง่ายเลยว่ามันเยิ้มจากตรงไหนบ้างอะไรตรงไหนบ้างพวกคอสายพวกปลั๊กอุดพวกหัวสายตรงไหน ที่มันรั่วเราจะได้เห็นแบบชัดๆเลยครับนะ แต่ถ้าไม่ล้างอ่ะ พอมันหยดอะไรเราจะไม่รู้ เราจะมองไม่เห็น อีกอย่างหนึ่งก็ ทำความสะอาดไปในตัวครับ ทีเดียว ทำความสะอาดทีเดียวไปเลย ก็คือจบทีเดียว น่าจะมี ปั๊ม แรงดันสนามอยู่ น่าจะดีครับ เพราะโต ต่อน้ำต่อไฟมาปุ๊บ ยิงทำความสะอาดได้เลย เก็บรายละเอียด เทส เทสดูเลยว่าตรงไหนมันรั่วบ้างอะไรบ้าง ถ้าอย่างนี้เราไม่เราไม่รู้หรอกครับว่ามันรั่วตรงไหน เอาพี่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โห
อ๋อเพิ่งมา
ฮะ
เพิ่งมา
เพิ่งมา มานานยังพี่
เพิ่งมาเพิ่งมามาก็เสร็จพอดีเลย
อ๋อ อ๋อเพิ่งมา
เลยนาย
เนี่ย
เลยร่างร่างซ่า
ฮะ
เลย
จะถอนอีกแล้ว
กล้าไม่พอของถอนเนี่ย
อ่ะกล้าไม่พอ
กล้าไม่พอ
โอ้รายการรายการ เช็คน้ำเช็คน้ำมัน มันเครื่องเช็คน้ำดูมีไหม โอ้น้ำ ขาดนิดหนึ่งนี่ น้ำขาดนิดหนึ่ง ดูรถสองหมื่นกว่าชั่วโมงนี่ ข้างใน ข้างในยังไม่มีแบบ อันนี้เลยดูแค่ฝาดูแค่ฝาเอา ยังไม่เป็นสนิมเลยครับ สองหมื่นกว่าชั่วโมงแต่ถ้าใส่น้ำนี่แดงเถือกแน่นอน เป็นตะกันแน่นอน เครื่องหก หก เอช เค ครับ หก เอช เค ตัวนี้เป็นปั๊ม inline ธรรมดา หกสูบ direct ครับ ปั๊ม direct ธรรมดาครับ มันดูแลง่ายครับ ดูแลง่าย แล้วก็ ไม่ต้อง มีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟ ระบบ หัวจงหัวฉีด พอ ทุกวันนี้เขาใช้ไอ้พวกน้ำมันปาล์มผสมมาด้วยครับ มันเลย พวก กองพวกอะไรนี่ถ้าถ้าไม่เปลี่ยนนี่มันจะออกเชิงดำๆเหมือนยางมะตอย พอใช้ไปนานๆอ่ะ พอใช้ไปนานๆไม่เปลี่ยนพวกกองพวกอะไรเนี่ยจะทำให้พวกปั๊มโซล่าเนี่ยมันสึกไวครับมันไม่เหมือน มันไม่เหมือนชุดก่อน มันไม่เหมือนสมัยก่อนๆ เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วครับผม สี่ห้าปีที่แล้ว จะเป็นดีเซลก็คือดีเซลเลยจะไม่ ผสมน้ำพวกน้ำมันปาล์ม ลงไปเยอะอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ รุ่นใหม่ๆมาเนี่ย รุ่นใหม่ๆมาเนี่ยถ้า ถ้าไม่เปลี่ยนกองไม่เปลี่ยนอะไรเนี่ยพวกหัวฉีดหัวฉีดไปไวครับ พวกเล่นพวก บี เจ็ด ด้วยเรียบร้อยเลย ที่มีชุด บี เจ็ด ชุดนั้นน่ะ ปั๊มโซล่าพังเป็นว่าเล่นเลยครับ ไม่ว่าจะคอมมันเร็วไม่ว่าจะ เป็นปั๊มธรรมดาปั๊ม inline อันนี้ก็ ปูโสมทั้งนั้นครับปูโสม อะไหล่แพง ตัวนี้นะ ลิปเพอร์ลิปเพอร์ลิปเพอร์ อะไหล่แพง แต่พวกกระบอกพวกแขนพวก ระบบต่างๆมันยังอยู่ครบนะ แต่ไม่รู้ว่า มันเป็นยังไงคันนี้ สภาพนี้ดีมากเลย ไม่ผุไม่อะไรเลยครับ เครื่องเป็นเครื่องของลิปเพอร์เองเลย มีรถตักรถตักด้วย สามคันครับรถแมคโครฝั่งนี้ตัวหนึ่ง นี่ก็ ยังใช้งานอยู่คันหนึ่งครับฝั่งนู้น ก็รอสายรอน้ำมันครับ โอ้จะใหญ่อย่างงี้นี่ โอ้เก่งนี่สวยกิ๊บเลย อุปกรณ์ต่างๆนี่ยังสวยเลย ไม่ว่าจะกระบอกกระบอกก็ใช้ได้นะ บอกใช้ได้นี่พวกแท็กพวกโซ่ ช่วงล่างนี่ใช้ได้หมดเลย ยังดีอยู่เลย แต่ปลดระวางครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ทาง ทรัพย์มหาศาลสวิต แล้วเพจทาง Facebook ก็ทรัพย์มหาศาลรถขุดรถดัมซิ่งไทยแลนด์ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ